สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังติดตามข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รอบล่าสุดนี้นะครับที่คาดกันว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงต้นปี หกห้า นี้ล่าสุดนะครับผมมีข่าวสารความคืบหน้าที่เป็นแนวทางในการรับลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะครับข่าวนี้ดูมาจากเว็บไซต์ของทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก โดยเว็บไซต์ก็ได้อ้างอิงแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งก็คือเจ้าของโครงการนี้นั่นเองนะครับในเนื้อหาข่าวมีการระบุไว้ประเด็นแรกในเรื่องของเกณฑ์รายได้ของผู้ลงทะเบียนนะครับในรอบนี้อาจจะมีการพิจารณาทั้งรายได้ส่วนบุคคลและรายได้ครัวเรือนคือจากเดิมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าจะพิจารณาแค่รายได้ส่วนบุคคลที่ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแต่ในรอบใหม่นี้อาจจะดูทั้งรายได้ส่วนบุคคลที่ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเช่นกันนะครับและดูรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนไม่ใช่รายได้รวมนะครับแต่จะเป็นการนำรายได้ทั้งครัวเรือนมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนคนในครัวเรือนอีกทีหนึ่งนะครับก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นก็จะมีความซับซ้อนและมีขั้นตอนมากขึ้นในการคำนวณนะครับประเด็นต่อมานะครับก็จะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์อื่นๆร่วมด้วยเช่นเงินฝากธนาคารซึ่งในรอบที่แล้วก็มีการดูในเรื่องเงินฝากเช่นกันนะครับการถือครองที่ดินนะครับก็เหมือนกับรอบที่แล้วแต่ในรอบใหม่นี้จะดูในเรื่องของการถือครองรถยนต์ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นรถยนต์ที่อยู่ในขั้นตอนการผ่อนชำระซึ่งก็จะทำให้ทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับรายได้หรือกำลังในการผ่อนนั่นเองนะครับประเด็นต่อมาสำคัญที่สุดนะครับซึ่งหลายคนก็ถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือรายเก่าจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะครับสำหรับเนื้อหาในข่าวมีการระบุแบบนี้นะครับว่ากลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อคัดกรองคุณสมบัติใหม่ด้วยนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ข่าวมีการระบุไว้อย่างชัดเจนแบบนี้และข่าวนี้ก็อ้างอิงถึงแหล่งข่าวที่เป็นเจ้าของโครงการด้วยนะครับนี่ก็คือเนื้อหาข่าวทั้งหมดที่เป็นความคืบหน้าจากเว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี ที่ลงไว้เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมจะนำลิงก์ของเว็บไซต์ที่ระบุข่าวนี้ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้และปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับซึ่งก็ต้องขอกล่าวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเนื้อหาข่าวทั้งหมดในวันนี้ก็ได้มีการขมวดท้ายไว้ว่าท้ายที่สุดแล้วหลักเกณฑ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะต้องนำไปเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาในสองสัปดาห์นี้ซึ่งก็อาจจะมีรายละเอียดที่เป็นทางการตามนี้หรืออาจจะมีความแตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับเพราะนี่ยังไม่ใช่ข้อสรุปอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็เป็นข้อมูลสำหรับหลายๆท่านที่กำลังติดตามข่าวสารความคืบหน้าของการรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบล่าสุดที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมที่เป็นทางการหรือมีความคืบหน้าที่เป็นข้อมูลใหม่ออกมานะครับก็จะนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ